สำหรับเมนูบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของเมนูนี้เลย จะใช้สำหรับการเก็บประวัติเกี่ยวกับโรคประจำตัวของพนักงาน เก็บประวัติการรักษาพยาบาลว่าเข้ารับการรักษาด้วยอาการ อะไรนะคะ แล้วก็วันที่เข้ารักษาเป็นเมื่อไหร่นะคะสำหรับหน้าจอนะคะ การบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพ หน้านี้ที่เราเห็นเลยนะคะ จะแสดงในส่วนของเอกสารทั้งหมดที่มีการบันทึกข้อมูลไว้ การค้นหาสามารถค้นหาได้จากรหัส จากชื่อนามสกุล จากวันที่เข้ารับการรักษา หรือจะเป็นในส่วนของอาการ หรือชื่อของโรคประจำตัว สามารถค้นหาได้ หรือการจะแสดงผลหน้าจอนี้สามารถให้เลือกแสดงได้ตามประเภทของโรคประจำตัว ตามประเภทการรักษา หรือจะแสดงทั้งหมดนะคะ สำหรับหน้าจอนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นหน้าจอการบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพ โปรแกรมสามารถจัดเก็บอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ส่วนแรกนะคะก็คือในส่วนของประเภทข้อมูลด้านสุขภาพ มีให้เลือกอยู่ 2 เงื่อนไขด้วยกันนะคะ ก็คือเงื่อนไขแรกก็คือการรักษาพยาบาลนะคะ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือโรคประจำตัวนะคะ ส่วนที่2นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของการให้ระบุสถานพยาบาลที่มีการเข้าไปรักษานะคะ สามารถเลือกได้ตามระบบมีให้เลือกนะคะ ตอนนี้ก็มีเป็นชื่อของโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพทั้งหมด แต่ต้องการที่จะเพิ่มเติมในส่วนของรายชื่อโรงพยาบาลเข้าไป สามารถเลือกที่ปุ่ม Bigger ตรงนี้ แล้วเพิ่มรายชื่อของโรงพยาบาลเข้าไปได้นะคะ ในกรณีที่โรงพยาบาลนั้นมีการใช้อยู่บ่อยๆ สามารถเลือกเป็น default ที่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งได้ นะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของวันที่เข้ารับการรักษาจะระบุวันที่เข้ารับการรักษาจริงนะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้ตามปฏิทินตรงขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวันที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะ วันที่ออกจากการรักษา ก็ให้เลือกตามปฏิทินที่มีการกำหนดไว้เช่นเดียวกัน นะคะ สำหรับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของชื่อโรคประจำตัวนะคะ สามารถที่จะระบุได้ว่าพนักงานคนนี้มีโรคประจำตัวเป็นยังไงบ้าง มีโรคอะไร อาการนะคะ และวิธีการรักษาเป็นอย่างไรนะคะ สามารถที่จะระบุรายละเอียดเพิ่มเติมของพนักงานคนนั้นเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาจะเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการดึงข้อมูลใบรับรองแพทย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นการดึงข้อมูลใบรับรองแพทย์ที่มีรายละเอียดต่างๆ ตามที่ได้บันทึกที่เมนูบันทึกขออนุมัติลา โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออ้างอิงกลับไปนิดนึงก็คือว่าตอนที่เรามีการทำบันทึกขออนุมัติลา ถ้าเป็นในกรณีลาป่วยจะมีการให้บันทึกข้อมูลใบรับรองแพทย์ ฉะนั้นหน้าจอนี้จะไปดึงเอกสารใบนั้นเข้ามาเก็บไว้ในหน้าจอนี้เช่นเดียวกัน โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลซ้ำนะคะ ก็จะช่วยลดในเรื่องของขั้นตอนการทำงานของเราไปได้เยอะเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นแท็บในส่วนของ Administrator นะคะ เพื่อที่จะเก็บเป็นประวัติไว้ได้ว่า เอกสารใบนี้สร้างโดยใคร แก้ไขล่าสุดโดยใคร เมื่อไหร่เวลากี่โมงนะคะ และที่สำคัญในกรณีที่เรามีการต้องการที่จะเก็บข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม สามารถที่จะมาสร้างในเรื่องของตัวหัวข้อของ ข้อมูลที่เราต้องการจะเก็บนั้น แล้วก็ใส่ข้อมูลที่ต้องการเข้าไปได้ไม่จำกัดเลยนะคะ สุดท้ายจะเป็นในส่วนของการแนบไฟล์เอกสาร สามารถที่จะสแกนเอกสารที่มีส่วนสำคัญนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเรื่องนี้ ตั้งเป็นโฟลเดอร์ แล้วก็เก็บเป็นเอกสารได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเอกสารจะสูญหายนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ